สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน สบายดียามเช้าพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ 8 โมงแล้วพี่น้องเอ้ย พบพ้อกับช่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ มาเฮ็ดเวียกร่วมพี่น้องมื้อนี้ <coughs> ขออนุญาตบัดคำพี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดเวียกร่วมเพิ่นว่า เฮ็ดหม่องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะเพิ่นว่า เฮ็ดอยู่ในศาลาบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ศาลาบ้านนาห้อยปังเฮานี่แหละ เพิ่นสิเฮ็ดบ่อนเฮ็ดอยู่ครัวกินบัดมื้อบุญบ้านเนาะ มื้อบุญบ้าน บุญผ้าป่า เพิ่นสิเฮ็ดครัวไว้ เฮ็ดครัวกินต้อนรับแขก
เป็นนาลงใต้
บ่ลุง เพิ่นสิรับแขกอยู่อันศาลาบ่ปีนี้
ฮะ
เพิ่นสิรับแขกอันมื้อบุญบ้านน่ะนะ
เออ
โอ้ โดย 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 เพิ่นก็สิเฮ็ดครัวพี่น้องเอ้ยเนาะ
ช่างเขา พวกช่างหาเขา
คนยังบ่ทันมาหลายจังใดพี่น้องเอ้ย เฮาก็มาสามสี่คน สี่ทางเฮา
พวกบ้านเพิ่นนะเพิ่นบอก
คนยังบ่ทันมาซ้ำ เฮามาเช้าพุ่นแล้วนี่ อู้ มะขามพี่น้องเอ้ย มะขามเจียง ป๊าดที่โต มะขามเจียง มะขามเจียง
ตัวน้อย ตัวนี้ใหญ่เนาะ คนละเดียวได้ น้อยอะไร ตัวนี้ธรรมดา
หน้า 10 บ่ไอ้ลุงหน้าเนี่ย
หน้า 12
หน้า 12 แล้วนี่
ฮะ 12 บ่ เออ
ตามลักหัวแหละ
จักสิออกมาส่งไหนล่ะพี่น้องเอ้ย นี่แหละเพิ่นสิต่อมาห้องการบ้านนี่บ่ได้จังใดเนาะ ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย บัดทีมช่างเพิ่นมาพุ่นแหละเด้ กำลังมาลุงเสียงก็ได้
เดี๋ยวบอกพวกช่างเขาไปมาไปมากับครับ
จังว่าพวกผู้บ้านเขาได้ได
บอกมาอยู่ปกติก็ได้
ยังบ่มา
วัดเถอะพี่น้องเอ้ย
ค่อยฮอดได้ขึ้นละสิ
หาซื้อไว้
พากันลงขนเอาไม้ก่อนพี่น้องเอ้ย ขนมาแล้ว พากันมาแล้ว
ไก่หมออีกทางแล้ว
พากันไปขนเอาไม้ซะก่อน
ตีนี่กินยกเดียว ไก่เซิงนี่นะ
ขนเอาไม้อยู่วัดพี่น้องเนาะ
ไว
จากวัดมาศาลาบ้านเฮานี่ก็
เก่าก็เดือยที่
ไกลเติบอยู่
มันเดือยมันเกี่ยวเอาไก่แดงมา
ประมาณ 100-200 เมตรอยู่พี่น้องเนาะ
โอ้ มันเห็ดเจ้า
พากันไปขนเอาไม้ซะก่อน
เดียวยกเดียวเท่านั้น
โอ้ มาฮอดวัดเลยเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้
โอ้
ช่างเพิ่นกำลังมุงหลังคาพี่น้องตอนนี้ กำลังเริ่มมุงหลังคาแล้ว ช่างสิลงบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยบาดนี้ ม้างทางช่างละบาดนี้ <laughs> โอ้โห
อันไม้กานี่ก็เอาลงนี่ ตัวลักนี่ สองลักนี่ก็เอาลง นี่เด้ลักต่ำนี่เอาลง
ทางเลิกบ่ โอ้
นี่
เออ
หลายมาผสมกัน คือกันกับส้มคนนั่น
แบกได้พี่น้องเอ้ย บาดนี่ โอ้ ยาว ได้หาม ได้หาม โอ้ พี่น้องเอ้ย แบกมาเลย เฮากระโปรงเฮาก็ได้ โอ้ย เจ็บบ่าเบิดพี่น้องเอ้ย ย่างมาไกลเติบเนาะ มอบให้ช่างเพิ่นได้บาดนี่
มาแล้ว
<coughs> คนเริ่มมาหลายแล้วพี่น้องบัดนี้ อ่ะ ซอยกันพี่น้องเอ้ย ได้แล้วบ้านเฮา สามัคคีคือพลังเพิ่นว่า
ทางนี้เด้ บ่ใช่บ่เชือก
เป็นกลนะพี่น้องเอ้ย
ใส่ได้แต่ทางเดียวเนาะ
แข็งอยู่บ่พี่
แข็งทุกคนเลย
จกบ่ได้ร่อนแล้ววะ โอเค โอเค คักเนาะ แน่นตึกเลย โอ้ย ถือบักหินมาจัก โอ้ย เฮ็ดแขวเด้
ลูกระเบิดนี่บ่ได้ ลูกระเบิดบ่มีดอกเนาะ
บ่มีดอก บ่มีดอก
มีแต่เขตพุ้นละ บ่อนมันมีพุ้นละ
แม่น สิเพิ่นกำลังขุดขุมพี่น้องเอ้ย แบกไม้มาให้เมื่อกี้เนี่ย เอา ซอยกันคนละไม้ละมือ
เออ ตัวนี้แหละ
เพื่อสิเป็นหลังพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นว่ามื้อหนึ่งให้แล้ว จักสิแล้วหรือบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย
แห้งๆ เนี่ย
รอลุ้น รอลุ้นนำกัน ลูกค้าบักห้าบักหกว่าซั่น <laughs> จูดขี้เหยื่อขี้ยุกพี่น้องเอ้ย หามเสาเลยพี่น้องเอ้ย เฮาเป็นผู้ขุดให้เพิ่นเมื่อกี้นี่ ขุดให้เพิ่นแล้ว แล้วขุมหนึ่ง ให้เพิ่นเป็นผู้หาม โอ้ สองผู้ก็หามมาแล้ว เอ้า ซ่อยกันพี่น้องเอ้ย คนละไม้ละมือ ป๊าดโธ่ อ้ายเขยปลอมก็มาแล้วเด้บาดนี้ เอา อึบ โอ้โธ่ ยกขึ้นโลดพู้น ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย
กำลังยอเสาเพิ่น
กำลังยอเสาเนาะ เสาเฮือนครัว เสาเฮือนครัวพี่น้องเอ้ย เสาครัวศาลาบ้านเฮาพี่น้องเนาะ เพิ่นสิมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบัดมื้อบุญพี่น้องเอ้ย วันที่ 27 บุญบ้านเฮาเนาะ เพิ่นก็สิเอาหม่องนี้แหละเป็นเฮ็ดบ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินต้อนรับแขกเนาะ โอ้ย พู้น หกต้นเพิ่นว่า เสาหกต้น
มันส่ำกัน มันส่ำกัน
บากลง ลงตัวกลางน่ะ
แล้วมันสิได้ทุบหัวเสาเขา ตัดหยัง มันสิทุบหัวเสาได๋
ตัดหยัง กายสิยัวเอา ฮะ เออ กายสิยัวเอา เอาเลย เอาข้อสองเลย เอาตัวเฮ็ดข้อสองนั่นน่ะ
มันห้อยตักใส่บาดเดียวเท่านั้น ซักกักตักเขานั่น
ไม้มันใหญ่เว้ย
ลูกปืนมันน้อยเนาะ
มาแล้วพี่น้องเอ้ย
ปานหมู
ห้องน้ำบ่ได้ยังอะยะ โอ้โห
มันเฮ็ดเป็นบัก
หานลงพี่น้องเอ้ย ไม้หักลงมาทับหลังคาห้องน้ำมุ่นหมด แน่
จูบแล้วสิฮ้อนแล้วบัด
แม่นแล้ว แดดส่อง
โอ้ย หามไปต้นขามเนาะ ต้นม่วงนี่
แม่น แม่น ผู้เอาไปวาง
ใส่กกพร้าวเลย ตัดง่า
โดดใส่กกพร้าวเลยบ่
พันลงบาดนี้นะ
ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย
นี่ได้ตัดง่ามันลง มันลงสบายเด้
แม่นเอาเอ้ย ฮ้อนง่าออกซะก่อน ต้นพร้าวเพิ่นก็สิเอาออกบ่จักแล้วพี่น้องเอ้ย
เฮาเห็นเขาตัดกกพร้าวอยู่ในคลิปนี่นะ
เขาลงทางหลังเลยเหรอ
มันขึ้นทางนี้เนาะ
ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย แซมแซมขึ้นแล้วพ่อ
อย่าไปจ้องคักไปได้ง่าตัวนั้น
มันบ่มีง่าซ้อนเด้เนาะ
ง่าลุ่มนะ
เอาเชือกขึ้นนำ
อันนี้นี่
บ่เอาเชือกงัวน่ะตัดเอาแค่ผ้าย้อนลงมา
เอ้ย นั่งลงมาเลย
มันมุ่นนั่นแหละ
หนีเด้อ
หลบเด้อทางน่ะ <laughs> บาดเกือบถืกทางน่ะ โอ้
บ่ได้เว้าหลายๆ โอ้
โห โอ้โห โอ้โห
ขึ้นไปฮอดเนี่ย
โอ้ อันตราย อันตราย โอ้ ทั้งหมากทั้งหยังสั่งเอาลงหมดเลยว่าซั่น เชิด พอสิเมือง โอ้ บาทเดียวเลย ผ้าคมคักเนาะ โอ้โห
หาประมาทผ้าขี้เหนียวเด้อ
เออ จวดจวดจวดเลย
มันพอยตายมันชื่อกัน 500 โอ้โห พันนี่ตอกมาตอกไม้ ตาไม้บ่ได้ย่าน
มันผ้านะ
สั่งมาโลดผ้านะ
เออ
สิเอาราคาเท่าใดเขาว่า
อยู่ไสเดี๋ยวนี้นะบ่าว ฮะ
อยู่สนุมานนี่
เออ
ไปตลาดแล้วสั่งเขา
โอ้
สั่งเขาตีมาให้โลด
เอาราคาเท่าใดแม่นบ่
ราคาเท่าใดเขาว่า
โอ้
500 ว่าซั่นมาพันหลวง โอ้ย จำตาไปไทยดิ ยีไปโลด
โอ้
ไปแซวๆ เลยนะ คันเว้าอย่างนั้น
<laughs>
ย่านผ้านะ
โอ้
ไงเด้อเชิญ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
ชั้นดวงนั่นบ่
เขาดีอยู่ตัวนั้น
ผ้านะไฟโต้ไงผ้าหัวตัด เล็กแหนบเขาอะ
สร้างซ้อนก็ตายแล้วไผ
ตายแล้ว
ตายเลยได้
เอ้า อีหงตาย อีหงตายป้าแล้วไปตายนำอีหงบ่บัดนี้ เอาไปว่าสร้างอย่างอื่นนะ บ้านกกเกือนี่คือกัน แต่ชา ช่างลืม โอ้โหย เล็กแหนบให้ไปตีคักบ่คัก ผ้าน่ะเอามาเลยลืมให้นี่ แล้วเป็นแนวใด บอกเราอยู่สิว่าเอามากล้าๆ นะพี่
เออ ทางลุ่มสั่งให้ผ้ากินอิ่มก่อนว่าซั่นจะเอาลงมา
คือมาตัดปลายเทิงน่ะ
คันคุณเขาอันตะบนตะเบนนะ บ่ลืม เขาตายไปแล้วตะคุณตะบน
โอ้ มันดี
คุณเคยนี่นะ แต่ชานี่นะ มันลืมนี่นะ
กระเบื้อง
ว่าคักเด้อ สร้างสานะครับ
ฮักงามผ้านะ แต่ว่าลืม ไปตีมาเลยมึงเนี่ย ปีแล้วนี่ตี 53 ดวง เหล็กแหนบ เราเอาเหล็กแหนบให้หรือบ่ คือตัวตีเหล็กธรรมดาไว้ บ่จัก
เปลี่ยนให้
อุตส่าห์ว่าให้ดวงละ 200
โอ้ พี่น้องเอ้ย ไปเฮ็ดคักเลยเนี่ย จวดๆ เลย ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย ย่อนเป็นหมากลงมาละบาดนี่ เป็นแซงเป็นแซงลงมาเลย โอ้ โอ้ <laughs> โอ้ ย่อนหมากลงมาแล้ว ผู้ท่าฮับก็ท่าฮับ
มันลื่นขึ้นรอดไปแล้ว เฮาพันใส่บ่ใกล้ที่นัวกันมันสูงได้ บ่ได้บาดหลาย
เริ่มขึ้นโครงแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นลาวลงเลยเนาะ
หามากะแลกบ่
บ่ มีแต่เอาสองข้อก่อน โตกลางบ่เข้ากัน
รอแต่เลื่อยเด้อพี่น้อง ไปลงบาดเนี่ย รอแต่เลื่อยตัด
เอาตัวนอก
โอ้ บ่มาเขาอะ มานั่งอยู่อะ
เบิ่งเลยพี่น้องทางนั้น มาลงงามๆ เด้อ มา พอดี
มองแบบแต่
แม่นบ่
พอดี พอดี พอดี
ตัวก้อน
ดึงแน่นเลย บ่วิด บ่พลาดบ่มี
มันดึงพลาดขึ้นที่เนาะ
มันวิดได้
มาจะไปม่วงง่าม่วง มันไกลทางนี้ บ่ พาดแต่ง่าม่วงคือ
ปลอดภัยพี่น้อง ปลอดภัย หาหลังคาห้องการหน่อยหนึ่ง
ของเฮาพาดแต่ง่าม่วงได้บาด เฮาก็เบี่ยง
เสียวขนาดพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ซอยเพิ่นกู้ต้นไม้ซะก่อน ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง ป้องปายสู่ผู้สู่คน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สำบายดี